สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับมาลองเล่นนะครับ เกมโรงงานสร้างกระท่อมนะครับผม อันนี้นะครับจากตัวเกมนะครับจะเป็นเกมสร้างกระท่อมนะครับ ให้เรามาแยกแยะนะครับ ว่ากระท่อมนี้เป็นกระท่อมประเภทไหนนะครับ แล้วก็คิดว่านะอาจจะเป็นเกมไม่นานนะครับ อาจจะเป็นเกมที่ไม่ยาว ไม่แน่ใจว่าจะเป็นลองเล่นหรือเล่นจริงๆนะครับงั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมเฮ้ยทำไมตัวละครเราหน้า
Welcome to the Cabin Factory Corporation. At the Cabin Factory, we pride ourselves in creating the best hyper-realistic horror cabins for the movie and theme park industries. Starting today, you will be one of our cabin inspectors. Congratulations! Due to a recent legal dispute that falsely claims some of our cabins are haunted, it's now mandatory to inspect every cabin to ensure the safety of all users. It's important to highlight this claim is untrue and that we have had zero cases of serious anomalies proven to be the corporation's fault. We're positive you will carry out these inspections thoroughly and professionally. From the whole Cabin Factory Corporation family, have a wonderful first day as a cabin inspector. By entering this elevator, you have accepted all the terms of your contract, which may be updated without notice.
ต้องพูดเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ คือเราจะเป็นผู้สำรวจ อ่า กระท่อมนะครับผม กระท่อมก็จะเป็นกระท่อมที่แบบใช้งานจริง แล้วก็จะเป็นกระท่อมที่ เอ่อ เอาไว้ใช้ในฉากนะครับ อาจจะใช้เป็น เอ่อ เรียกว่าไงนะ ในการถ่ายหนังหรือว่าอยู่ในสวนสนุกนะครับ งั้นเรา โอ้โห ถ้าจะมืดขนาดนี้นะ แยะ สนไม่ได้เลยก็จะเดินสนซะหน่อย จะเช็คซะหน่อย เช็คไม่ได้ มันมืดไปหมด โอเค หนูวิ่งไม่ได้ อ่า สำหรับผู้ที่ตรวจสอบ อ่า กระท่อมนะครับ ถ้าเป็นกระท่อมผีสิงนะครับ ให้รีบกลับมาครับ กดปุ่มอันตรายโดยด่วนนะครับ แต่ถ้าเกิดปลอดภัยให้กดปุ่มเคลียร์ อ่า อะไรก็ตามที่ขยับได้ในกระท่อมนะครับก็คือเป็นกระท่อมผีสิงครับ ถ้าเกิดไม่ขยับก็คือไม่ไม่ผีสิงนะฮะ กดชิปเพื่อวิ่งนะครับ น่าจะมีทั้งหมดแปดกระท่อมนะ งั้น ลองดูดีกว่า อ้าว ทำไมมันมืด ถอย ถอย เอ๊ะ ถอยแล้วสว่าง เข้าไปแล้วมืด ดูดิ เฟดไฟให้ผมเฉย มันเฟดไฟหรือว่าเรารู้สึกไปเองวะ อ่ะอ่ะเข้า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 เดินชนนะ ใช้วิธีการเดินชน ถ้ามันมีเรียกไงครับ แปดกระท่อมใช่ไหม มันฟิกอยู่แล้วแหละว่า อันไหนกระท่อมผีไม่ผี น่าจะไม่ได้เป็นลองเล่นนะครับผมคุณใครเอ่ย แล้วเราทำอะไรได้บ้างครับ คลิกคลิก อันนี้เหมือนจะยังไม่เจออะไรขยับนะฮะ เกมเงียบเงียบ อันนี้นะผีป่ะ เขาจะขยับไหม เดี๋ยวก่อนทำไมซื้อ ซื้อกระท่อมแถมคนเหรอ ชั้นสองมืดจัด ไอ้ชนชนเดี๋ยวมันชน ขึ้นได้ด้วยโอ้โห มีตุ๊กตากบนะฮะ ทีวงทีวีเปิดได้หรือเปล่า อ่าไม่มีอะไรขยับนะครับเพราะฉะนั้นไม่ผีนะครับ โอ้เปิดอันแรกน่าจะไม่ผีแหละน่าจะ อ่า welcome drink นะครับผม โอเคงั้นถือว่าเคลียร์ครับผม กดเลยเคลียร์ โอเคครับ welcome drink ครับอันต่อไปนี้น่าจะไม่รอดแหละ อาจจะนะอาจจะแบบกระดุกกระดิก อ่ะเอามา น่าจะเรียกว่าไงอ่ะเอ่อกระท่อมน่าจะเหมือนกันหมดนะฮะ ดูจากลักษณะแล้ว เดาๆนะครับเพราะว่าเอออันนี้อันที่สองละ อ่าจ้องจ้องจ้อง จะกระดุกกระดิกไหมไอ้ที่กระดุกกระดิกคือเราเนี่ยนี่นี่เมาส์อยู่เฉยๆนะครับ <laughs> ไม่ได้ขยับเมาส์เลย สั่นอยู่นั่นหายใจแรงเหลือเกิน นะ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 ขยับนะ น่าจะเป็นกระท่อมเหมือนกันเนี่ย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 กระดุกกระดิกละอันนี้อันนี้ไม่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 ปกติละไป เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะถ้าเราซนนะ เออลองดูดิถ้าเราซนล่ะ ถ้าเอ๋ เฮ้ยอุ้ยกระดุกกระอุ้ย คือเราเหยียบอยู่แล้วเขากระดิกขาเราก็ ขยับตามที่เขากระดิกด้วยครับ จะเออเลือดเลือดหน่อยไหม อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เลือดโอเคมุมเงานะฮะ ไปดีกว่าโอเค อันนี้ไม่ปกติแล้ว มันจะไม่ปกติตั้งแต่อันที่สองเลยเหรอ ใช่เหรอ อ่าคืออันนี้คือตอบถูกเหรอ อ่ามี เสียงเว้ยครับ
The brutal fire that burned a family alive took place in an isolated cabin in the woods. Two bodies were found calcinated on Sunday evening after three hikers noticed a huge column of smoke and immediately called nine one one. When emergency crews arrived just minutes later, the flames were still burning. According to our sources, a family of four lived in the cabin, a mother, a father, and their two children. The police confirmed the bodies found on the scene belonged to the parents. The two children, a ten-year-old little girl and her six-year-old brother, have not yet been found in the surrounding areas. The chief of the fire department announced the search operation will continue and said she has hopes of finding them alive. It is still unclear how the parents got trapped inside their own cabin, but the police have found clues that may indicate the fire was intentional. A criminal investigation is ongoing.
ก็คือเป็นข่าวนะครับที่ว่า มีนักปีนเขาสองคนนะครับ ไปเจอ ใช่ป่ะ ไปเจอป่ะวะ
The brutal fire that burned a family alive took place in an isolated cabin in the woods.
อันนี้
Two bodies were found calcinated on Sunday evening after three hikers noticed a huge column of smoke and immediately called nine one one.
อ๋อ มี
When emergency crews arrived just minutes later, the flames were still burning.
อ่า นักเดิน เขาสามคนนะครับเจอ เรียกว่าไงอะเออ กระท่อมนะครับกระท่อมที่ไฟ
According to our sources, a family of four lived in the cabin, a mother, a father, and their two children.
ไหม้ เห็นควัน ก็เลยโทรแจ้งนะ ครับก็คือ
The police confirmed the bodies found on the scene belonged to the parents.
มีคุณ แม่นะครับ
The two children, a ten-year-old little girl and her six-year-old brother, have not yet been found in the surrounding areas. The chief of the fire department announced the search operation will continue and said she has hopes of finding them alive. It is still unclear how the parents got trapped inside their own cabin, but the police have found clues that may indicate the fire was intentional.
อันนี้คือ ไม่มีอะไรขยับนะครับ มีแต่วิทยุน่าจะเคลียร์แล้วกันนะ โอเค เคลียร์ครับ ก็คือนักปีนเขาสามคนนะครับ ไปเจอ กระท่อมไฟไหม้นะครับ ก็คือตำรวจไปถึงที่เกิดเหตุนะครับ ก็จะเจอเด็กสองคนนะครับ ที่อยู่ข้างในไม่รอดนะครับผม แต่หาพ่อแม่ไม่เจอนะครับ อันนี้ลมแรง อ่า อันนี้มีโมเดลนะครับ เอ้ย เอาแล้ว ประตูที่ไหนเปิด ก่อนนะ แปลนห้องคืออันนี้เขียวๆคือคือเซฟเหรอ แล้วทำไมมันขยับอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ คือมันขยับคืออะไร คือตามแล้วเหรอ เฮ้ย ใช่จริงด้วย มันตามเรา แล้วมีไอเด็ก ไอเด็กที่ไหนอยู่ อยู่ตรง ตรงมุม มุมประตูนั้น อันแน่ เดินชนแม่งเลยไหม มาดิ อู้ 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 ขอโทษ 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 โอเค ไม่ ไม่สนก็ได้ โอเคครับ ผีสิงก็ผีสิง โอ้โห ไหน อันนี้แหละครับแหมไม่มีนะครับโมเดลหาย อ่าพอคุณพ่อนั่งที่เดิมเรียกคุณพ่อแล้วกันเนาะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขามี อันนี้ยังไงเอ่ย นิ่งไหมนิ่งไหม นิ่งไหมนิ่งแหละ เฮ้ยประตูแง้ม แง้มแต่เราทำอะไรไม่ได้นะครับแค่แง้มเฉยๆแล้วก็ไม่มีอะไรขยับนะครับ เอ๊ะอันนี้ไม่ขยับนะครับแต่มีเสียง นับว่าสิงไหมนับว่าสิงแล้วกันเนาะอุ้ย โอเคสิงแหละ เมื่อกี้น่าจะเด็กผู้หญิงด้วยนะ ผมว่าผมเนี่ยไอช่วงเจ็ดแปดเนี่ยน่าจะโดนครับ ไอหกน่าจะยังน่าจะใกล้ น่าจะบิวบิวหน่อย แต่เอ๋โอเคทุกอย่างยัง ใกล้เคียงเดิมนะฮะ อันนี้ก็ไม่นะไม่ไม่ขยับต้องมีต้องมีสะดุ้งบ้างแหละอ่ะจริง ข้างบนเป็นไงบ้างครับเด็ก เอ๊ะไม่ขยับ ไม่ขยับนะครับผม ประตูนี้ล่ะ พุ่งเข้าไปเลยไหมไม่ได้ เฮ้ยโอ้โหตกใจ เดี๋ยวก่อนนะออกได้ไหมเนี่ยออกไม่ได้ด้วยไม่ให้ออกด้วย อ้าวประตูเปิดอ่าแล้วเนี่ยเวลคัมผมแล้วแหละชัวร์ อ่านั่นไง ห้องใต้ดินเฉยครับ เดินติดเลยวะ นี่อันนั้นน่าจะอุ๊ยสอง สนก่อนอุ๊ยทำไมเราเป็นเด็กอ่ะ อ่าเกต้ากับฮานส์นะครับผมแล้วอันนี้คือนับอะไรกัน อุ๊ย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 
What do you think you'll find outside? Absolutely nothing. You want to leave, Greta? That's totally fine. But your brother will stay here, and he will not be happy when he hears you abandoned him. Leave and abandon your poor mother.
อ้าว ใครทิ้งใครอะไรในทีนี้ อันนี้อันนี้คือเขาเห็นเราหรือเปล่า เห็นใช่ไหมตาย ติดติดติดเดินติดอุ้ย เอ้า เริ่มใหม่ชัวร์ เฮ้ย เริ่มใหม่งั้นแสดงว่า อันแน่ผมเล่นไม่จบ งั้นเก็บไว้ให้คน เก็บไว้ให้คนดูบางคนเอาไปเล่นเองดีกว่าไหม มานะ เดินครับลองเข้าไปเดินดูกัน รอบแรกน่าจะเหมือนเดิมนะน่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะ อ่า ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับเหมือนเดิมครับ อ่างั้นแสดงว่าเกมนี้ผม เล่นเป็นลองเล่นให้ละกันดีกว่า โอเคครับสำหรับใครที่อยากลองนะครับ ว่าบทสรุปจะเป็นยังไงครับหก เจ็ด แปดนะฮะ ไปลองกันได้นะครับผม จริงๆจะเล่นให้จบก็ได้นะ แต่ว่า เดี๋ยวคนอยากเล่นแล้วมันเฉลยหมด เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ดีกว่า ไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผม ไว้เดี๋ยวมาดูกัน คลิปต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นเกมอะไรต่อหรือว่าจะเอาอะไรมาลองอีกนะครับผม มีอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม หรือว่าอยากจะดูตอนจบนะครับ ก็ คอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ เดี๋ยวไปตัดเป็นช็อตให้ดูก็ได้ ถ้ามี ถ้ามีใครอยากดูนะ เอาละครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับทุกคน เจอกัน บ๊ายบาย สวัสดีครับผม โอ้โห เพลงเกมเงียบจัดๆ